โปร ห้าทับห้า นี้ทำให้คุณเป็นเจ้าของ Fortuner สวยคลาสสิกราคาแข็งปัก แล้วก็ออปชั่นฟังก์ชันนะ พร้อมใช้ขนาดนี้ มาอีกหนึ่งรุ่นครับที่เป็นขวัญใจนะก็ต้องมีใน tier list ใครหลายคนแหละถ้าจะหารถมือสองสักคันนะเน้นในตัวของ เจ็ด ที่นั่งนะครับก็ต้องนี่เลยติ๊กมาเลยติ๊กถูกติ๊กถูกเลยมานะครับผมแต่ส่วนมากนะก็ยังจะติดในเรื่องของราคาเพราะ Fortuner ก็ต้องบอกกันว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ราคาแข็งปักมากๆถ้าเกิดเทียบรุ่นเทียบปีหลายคนก็ยังต้องโหยอมขยับนะยอมละทิ้ง <laughs> ความอยากได้นะครับเอาไปเล่นรุ่นอื่นนะในปีที่เท่ากันในราคาที่ถูกกว่าประหยัดกว่านะครับผมและนี่ครับสั่นสะเทือนมาแล้วกับโปรพิเศษ ห้าทับห้า นะครับผมที่โตโต้คาร์ครับกับคันนี้ Fortuner ครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะเป็นตัวของ สองจุดสี่ ตัว G สีขาวด้วยหน้าใหม่นะโฉมแบบปัจจุบันนะครับผมหน้าสวยเลยนะหน้านี้ผมว่ามันดูหล่อเหลาทันสมัยขึ้นนะครับแล้วก็โฉมนี้ก็เป็นโฉมยอดนิยมเลยที่ใครหลายคนแบบชอบแล้วก็ติดใจแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวมาดูได้เลยครับว่าโปร ห้าทับห้า นี้ทำให้คุณเป็นเจ้าของ Fortuner ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้ได้ง่ายขึ้นมากนะไปเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูด้านในว่าเป็นไงบ้างครับมาเชิญเข้ามาด้านในเลยนะครับผมกับตัวของ Fortuner ก็เป็นรถที่มีเสน่ห์ดึงดูดอีกหนึ่งรุ่นเลยทีเดียวครับเรื่องออปชันฟังก์ชันนะเขาไม่ได้แบบจัดมาให้เยอะไม่ได้เต็มมากนะครับผมแต่ว่านะครับในเรื่องของการจัดวางแล้วก็ในเรื่องของความใช้ง่ายผมก็ต้องยอมรับเลยว่าเฮ้ยของทาง Toyota เขาก็ทำมาให้ดีนะครับผมหน้าจออะไรต่างๆสวยงามนะครับพวงมาลัยสวยนี่ตัดเย็บมาดูดี insert ลายไม้อะไรต่างๆนะครับผมสวยคลาสสิกเลยหน้าจอกลางก็เป็นระบบตัวของแบบสัมผัสนะครับสวยสะอาดนะครับผมแล้วก็ตัวเบาะต่างๆของเขานี่ครับเต่งๆตึงๆนะใครดูคลิปนี้แล้วบอกชอบ Fortuner บอกเลยนะเอาปีนี้ไอปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัว G เนี่ยแหละคันนี้เลยนะครับผมเบาะสวยนะครับดูดีมีเสน่ห์สวยสะอาดด้านหลังก็กว้างขวางนั่งก็สบายนะครับผมก็เน้นในเรื่องของตัวบอดี้รถนะทางโตโต้คาร์ของเรานะครับแล้วก็ในเรื่องของการดูแลรับประกันหลังการขายที่มีให้คุณลูกค้าอีกนะครับผมมานะครับผมสวยๆนะครับผมแล้วก็ออปชั่นฟังก์ชันนะพร้อมใช้ขนาดนี้แล้วมาถึงไฮไลท์ก็คือในตัวของราคาที่จะทำให้คุณเป็นเจ้าของได้ง่ายขึ้นมากๆมาเดี๋ยวไปดูราคากันหน่อยดีกว่าคุณคิดว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่ผมบอกเลยนะ เก้าแสน ขึ้นทั้งนั้นมาไปดูกันครับมาครับผมมาถึงในเรื่องของราคาแล้วย้ำอีกทีนะถึงแค่วันที่ห้าเดือนห้านี้เท่านั้นนะครับกับโปรสุดพิเศษนี้ที่โตโต้คาร์มอบให้นะครับผมจากราคาปกติครับ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับกับราคานี้พิเศษสุดจริงๆครับ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทคุณผู้ชมนะจากเดิมผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ตอนนี้เหลือแค่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับใครสนใจดูคลิปนี้แล้วนะครับผมรีบโทรนัดเข้ามาชมรถได้เลยนะครับที่โตโต้คาร์ครับกับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด นะครับผมสวยมากคันนี้กับตัวของ Fortuner สองจุดสี่ ตัว G ปี สองพันยี่สิบเอ็ด หน้าใหม่ครับผม